ใช่ไหมแต่อาตมานี่เข้าใจสัตว์โลกหมดเลย ทั้งสามโลกชีวิตนี่เข้าใจหมดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยที่ญาณทั้งหลายมันโอ้สัตว์เดรัจฉานแล้วก็เข้าใจเขาเทวดาก็เข้าใจเขาพรหมก็เข้าใจเขามันก็เลยสบายไงนะไม่มีอะไรที่ข้องใจคาใจเรา เราใจเข้าใจทุกคนนี่เราก็เลยสบาย นี่สบายสงบ อืมเพราะเราไม่มีปฏิฆาขัดเคืองกับใคร <laughs> เรื่องอะไรจะไปโง่ไปขัดเคืองไปขัดข้องกับเขาเนาะ อ๋อใช่ไหมดีก็เราก็สาธุไม่ดีก็ช่างเขาสิเรื่องของเขาอืมเขาด่าเราก็สาธุนี่ฉันไม่ผิดนะ <laughs> เราก็ไม่เป็นไรเขาไม่รู้ใช่ไหม เออเขาไม่รู้เราก็ต้องอโหสิกรรมให้เขา แต่เขารู้ดีเราก็ต้องขอบคุณเขาใช่ไหมล่ะเออเราจะได้เจริญรุ่งเรืองไง เออผู้มีปัญญามาชี้ทางให้เราเราต้องขอบคุณเขาใช่ไหมเอาใช่ไหมเพราะเราบางทีเราบอดเหมือนกันนะ ใช่ไหม เออเหมือนคนมาใส่ร้ายป้ายสีเราก็ช่างเขานั่นไม่ใส่ร้ายแล้วก็ป้ายสีแสดงว่าเราไม่ได้ทำจริง <laughs> แล้วก็เออช่างเขาเพราะเขาไม่รู้ แน่บาปมันอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เรา เอาใช่ไหม ง่ายนิดเดียวเรื่องอะไรจะไปทุกข์กับมัน <laughs> มาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นลูกของพระเจ้าไม่เคยมีความทุกข์ในหัวใจเลยนะ ไม่เคยเลยเพราะอะไรเราหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มี นี่มันไม่มีหัวจิตหัวใจ มันมีแต่ให้อย่างเดียวมันไม่มีอะไรที่เป็นเสียนสารของเรา ความเป็นเรามันหายไปแล้ว ไอ้ตัวกูของกูมันก็เลยไม่มี เห็นไหมพอไม่มีตัวกูของกูก็จบแล้ว มันก็จบมันก็ให้อย่างเดียวนี่ มันให้อย่างเดียวสบายยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้เอาเหมือนเราให้ข้าวเขากินเขาก็ต้องชอบเรา เอาใช่ไหมเขาต้องเป็นมิตรกับเราไง ถ้าเราไปยืมเขาเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นศัตรูทันทีเลยเพราะมึงเมื่อไหร่จะคืนกู <laughs> เอาใช่ไหมเออนั่นศัตรูเริ่มเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมแต่เราให้เขานี่เขาจะไปไหนกับเรื่องของเขาแล้ว เพราะเราให้เขาไปแล้วไงเนี่ยเขาก็ไม่มาทวงเขามีแต่จะหนีจากเรา คนเลวมันจะหนีจากเราคนดีก็ต้องกลับมาหาเราไปใช้หนี้เรา เอาใช่ไหม โอ้นั่นไงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแต่คนดีมาหาเรา ถ้าคนเลวมันก็หายจ้อยไปแล้ว เอาใช่ไหม เออเพราะมันคิดจะโกงเราตั้งทีแรกแล้ว <laughs> เอาใช่ไหมเออถ้ามาอีกก็ช่วยไม่ได้เพราะเราไม่มี <laughs> อ้าวง่ายไหม เทคนิคง่ายๆ โอ้พระพุทธเจ้าประทานธรรมมานี่สบายง่ายๆเลย นี่ไม่มีอะไรที่เป็นหน้ายึดมั่นถือมั่นเลย แน่ที่จริงแล้วชีวิตในครอบครัวของเรานี่นะมันสามารถคู่กับธรรมะเดินทางเข้าสู่นิพพานได้เลย เฮ้เราจะไปบอกว่าโอ้ต้องออกจากครอบครัวไม่ต้อง หน้าที่ก็คือหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดตราบใดที่เรายังทำหน้าที่นั่นคือปฏิบัติธรรมเพราะการปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วนี่ สามีก็ชอบลูกก็ชอบพ่อแม่ก็ชอบ ใช่ไหมล่ะเวลาอยู่กับแม่กับพ่อเราเราก็เป็นลูกที่ดีของท่าน และเวลาอยู่กับสามีเราก็เป็น เราก็เป็นภรรยาที่ดีของเขา เออถึงเขาจะจากไปไปก็ช่างเขาเพราะเราทำดีที่สุดแล้ว เออถูกไหมเราก็ไม่ผิดใจไม่เสียใจแล้วเพราะฉันได้ทำดีกับเธอแล้วนะ เพราะฉันไม่ใช่คนผิดนะเธอหนีจากฉันเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นฉันอิสระฉันจะเข้าวัดบวชชีก็ได้นี่ใช่ไหมอืมไม่ต้องงอไม่ต้องเงืดใช่ไหมเออเวลาเราอยู่กับลูกเราก็แม่ที่ดีที่สุดแค่นี้เองจบแล้ว เออก็ทำหน้าที่แค่นี้ดีที่สุดสำหรับเรา ความดีก็เป็นบารมีให้เรา สวรรค์แน่นอน ใช่ไหมเออเราทำดีแล้วสวรรค์แน่นอนสำหรับเรานรกไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราทำผิดคิดชั่วเมื่อไหร่นรกก็เกิดขึ้นกับเรา เออแต่ถ้าเราทำปุ๊บ แน่นอนชาติหน้ามีแน่แต่ถ้าคิดเฉยๆมันอยู่ที่ใจเรา เราทุกข์ที่ใจเรา ไม่ไม่ออกไหมเนี่ย เหมือนเราคิดคิดชั่วนิดเดียวมันก็ฝังอยู่ที่ใจเรานี่แหละ แต่มันยังเกิดภพใหม่ไม่มี แค่คิดมันไม่เกิดภพ แต่ถ้าทำเมื่อไหร่มันเกิดทันที <laughs> เพราะกรรมนั้นมันบันทึกข้อมูลไว้ในจักรวาลแล้ว ถ้าเราอยากใช้กรรมก็มาหา มาหาหลวงพ่อดีจะพาใช้กรรมกรรมใดที่พวกเราทำไว้ในอดีตพวกเราอย่าไปหวั่นไหวมัน มันเป็นการประมาทพลาดพลั้งช่างหัวมัน ลบบัญชีออกให้หมด พระเจ้าบอกให้ละชั่วให้หมดจบอืมต่อไปนี้ฉันจะขึ้นสวรรค์แล้วนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรอยากได้มาเอา ถ้าฉันไม่มีก็ไปเอากับหลวงพ่อดีนู่น <laughs> เฮ้ยหลวงพ่อดีพร้อมที่จะรับฟังเข้าใจไหม ถ้าเราเดินตามหลวงพ่อดีหลวงพ่อดีพร้อมที่จะแบก ไม่เคยกลัวกรรมใครทั้งสิ้น นี่เพราะเรามีแต่ความว่าง เหมือนเราโยนอะไรเข้าสู่ท้องฟ้านี่ หายหมด เข้าใจไหม เพราะเรา จิตเราว่างสบายแล้ว ใครจะยกอะไรมาให้ก็อู้สบาย เหมือนลงก้อนลงทะเลเหมือนโยนน้ำลงทะเลหาย เราไม่เคยหนัก เพราะเราไม่มีอะไรที่จะหนัก มองออกไหมนี่ เออเพราะฉะนั้น กรรมในอดีตอย่าไปกลัว นั่นคือความประมาทของเรา อย่ากลัวอย่าหวั่นไหวถ้าหวั่นไหวเมื่อไหร่ใจมันอยู่ในนรก ทำใจให้ขึ้นสวรรค์ก่อน ทิ้งมันซะ มองไหม รู้จักกับหลวงพ่อดีต้องเข้าใจหลวงพ่อดีหลวงพ่อดีมาเพื่อที่ชำระมัน เออ ชำระมันทุกอย่าง เพราะอดีตมันเคยทำบาปไว้หลายภพหลายชาติ ชาตินี้มาล้างให้หมด เพราะไม่เอาอะไรแล้ว เออชาตินี้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว แล้วไม่กลับมารับใครอีกแล้ว รับมันชาติสุดท้ายจบ <laughs> เข้าใจยังเออกวาดมันครั้งสุดท้ายจบแล้วไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็เหลือแต่เธอ <laughs> เข้าใจยังเออ คือคนที่คิดที่จะไปสวรรค์นิพพานนั้น ตัดความชั่วออกจากใจของเราเสีย อืมยกมาให้หลวงพ่อดีเอาไว้ ถ้าบาปมีอยู่เพราะเราถ้าได้เห็นหน้ากันแล้วนี่เขาเรียกว่าบุญกรรมสัมพันธ์กัน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเข้าใจยังเออถ้าไม่เคยเจอกันจ้าก็ไม่เจอกันหรอก ในชาตินี้ยังไงก็ไม่เจอ อืมเข้าใจป่ะเออไม่มีทาง อืมแม้แต่นินทาก็นินทาไม่ได้เพราะไม่เคยทำ <laughs> เข้าใจยังเพราะไม่รู้จักกันไง ถ้าถ้าเจอกันเมื่อไหร่แสดงว่านั่นแหละเราเคยมีบุญกรรมทั้งบาปทั้งบุญ คู่กันมา แล้วแต่จะเอาบุญหรือเอาบาปที่เนี้ย ถ้าเอาบาปก็เห็นเป็นศัตรู ถ้าเอาบุญก็เห็นเป็นมิตร <laughs> แค่นี้นะ ถ้าเราอยากได้บุญก็เอาบุญไปเยอะๆน้อมเอาบุญไป อืมน้อมเอาบุญอย่างเดียวอย่าเอาบาปไป เข้าใจเนาะตอนนี้เนาะ นี่แหละถึงบอกว่าอยากให้พวกเราเข้าใจ นะตอนนี้เรามาสร้าง สร้าง ชีวิตเราใหม่ ร่างของเก่าออกสร้างใหม่ยุคศรีวิไลที่จะเกิดขึ้น นะเราต้องเป็นผู้สร้างมันเอง เข้าใจได้ตัวนี้เลย ยุคศรีวิไลที่จะเกิดขึ้นเราต้องเป็นผู้สร้างเอง นะใครสร้างไม่ได้หรอกเราต้องสร้างกับมือเรา เหมือนเราอยากมีชีวิตในครอบครัวอยากมีความสุขเราต้องสร้างครอบครัวเราเอง นี่เราต้องทำความเข้าใจกับครอบครัวเราเอง มองออกไหม เราให้คนอื่นมาแก้ปัญหาครอบครัวไม่ได้นะ ฟังเข้าใจไหม เออไม่ได้ไม่มีทางไม่มีแต่จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเรานี่แหละพูดกันเลย <laughs> เออว่ามา ไหนล้างมันของเก่าล้างมันจ้ะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ให้พวกเราชอบหรือชังในครอบครัวนะ มันมีแล้วก็ต้องรักษาไว้ อืมถ้ามันไม่มีก็อย่าไปใส่ใจมัน อยู่คนเดียวสบายที่สุด เอาจริงๆนะ คนอยู่คนเดียวเนี่ยโคตรดีเลย เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากเลย รับผิดชอบชีวิตของเราไง ใช่ไหมถ้ามันเผลอมันพังแล้วก็ช่างหัวมันอยู่จนมันจากกันนั่นแหละ <laughs> แต่ทำดีให้ที่สุดยังไงอ่าเห็นไหมเราจะได้ภูมิใจว่าเราทำดีแล้ว มองออกไหม อืมอยู่ก็สบายไปก็ดี เออไปก็สบายอยู่ก็สบายเพราะเราทำเองกับมือไง มองออกไหมนะ ถ้าเรางอก็อยู่ตลอดยังไงก็ต้องทุกข์ตลอดแหละ เพราะเขาเอาใจเราไม่ได้หรอก เข้าใจยังอย่าหวังพึ่งใคร ใจเรานี่เลย <laughs> ใจเรานี่แหละ นะ ใจเรานี่พึ่งใจเราทำกับมือนะตอนนี้เรามาร่วมกันสร้าง ติดขัดอะไรก็เนี่ยหลวงพ่อ หลวง ความทุกข์เกิดมีความทุกข์เกิดมาเมื่อไหร่เข้าวัดทันที เพราะวัดเป็นทางออกที่ดีถ้าถ้าอบเด็กเข้าบาร์เมื่อไหร่ปัญหามาตามมาทันที เข้าใจไหมเนี่ย เอออันนี้ชีวิตของหลวงพ่อดีเมื่อก่อนอย่าทำตามอย่าเลียนแบบ <laughs> เข้าใจไหมเออต้องมาโอ้ไอ้โง่เอ้ยมึงแก้ปัญหาโง่ๆอย่างนี้มีหน้ามึงถึงทุกข์ทั้งชาติ <laughs> พอได้ธรรมะเอ้ยกูโง่เองนี่วะ <laughs> แก้ปัญหาผิดพลาดนะเออมันธรรมดาของปุถุชนเนาะ มันต้องวิ่งดิ้นรนแสวงหา เข้าใจไหมเพื่อแก้ปัญหามันที่ไหนที่จริงแล้วไม่ใช่เลยแก้ปัญหาที่ใจเรา ถ้าเราเกิดปัญญาปุ๊บปัญหามันดับหมดเลย แน่นั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่เกิดปัญญาปุ๊บนี่ปัญหาไม่มีเลยในชีวิต ไม่มีปัญหาในชีวิตเลย เพราะเราไม่เคยมีปัญหาอะไร ก็มีแต่ความสงบเย็นสบายจริงๆนะ นะยิ่งบวชเข้ามานี่โอ้ยิ่งยิ่งสบายเลย เพราะเราไม่มีอะไร คือเราบวชไม่ได้มาเอาอะไร เห็นไหมที่ทางที่เขายกให้นี่เราก็ยกเป็นมูลนิธิหมด ทรัพย์สินเงินทองอู้ต่อ คือทำให้ไม่ใช่ทำเอา เนี่ยแล้วก็ไม่ได้สร้างบุญบารมีด้วยเพราะนั้นเลยไม่ใส่ใจเรื่องบุญบารมีแล้วเพราะเราไม่ได้ไขว่คว้าหาบุญบารมีทั้งสิ้น ทำเสร็จจบ <laughs> ใครจะทำต่อใครจะเอาไปเอาไปเลย เบิกไปเลยบุญเบิกไปเลยไม่อยากได้บุญแล้ว นี่คือชีวิตของหลวงพ่อดีนะไม่เคยอยากได้บุญแล้ว เพราะมันหมดแล้ว <laughs> บุญก็ไม่เอา ทำแต่บุญแต่ไม่เอาบุญบุญมันก็เลยไหลไปหา ญาติโยมหมด มองออกไหมนี่ เออมันโคตรสบายเลยไงในเมื่อเราไม่อยากสร้างบารมี ทำความดีแต่มันก็กลายเป็นบารมีในตัวอีกโอ้ยไม่รู้จะแบกไว้ทำไม น่ะมันสลัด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 แม้แต่ดีออกจากจิตของเรา ไม่เอาดี ไม่บ้าดีเห็นไหม สบายเลย มันก็เลยเบาสบายไง อืมตัวนี้สุขนี่ก็ออกยาก ดีก็ออกยาก เออเพราะนั้นเราออกได้สองตัวนี่โอ้ยโคตรสบาย <laughs> มันสงบไง ใช่ไหมเราไม่ติดดีอืมไม่บ้าดีเนี่ยไม่ไม่ติดสุข เนี่ย ไม่ อะไรกับสุขแล้วสุขก็ไม่เอา เออสบายไหม เออนี่ชีวิตที่อยู่ในดงในป่าสบายที่สุด อืมเพราะมันไม่มีอะไร แต่อย่างนี้มันเป็นหน้าที่ ถ้ามาอย่างนี้มันคือหน้าที่ มองออกไหม